สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับบรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงนากับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับบ่าวมืดหว่านผักอีกแล้วพี่น้องนะครับหว่านผักหอมนะครับ ผมผักหอมป้อมนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับไว้กินพี่น้องเนาะนะครับแปลงบางไงพี่น้องนะครับ มาเบิ่งแปลงบ่าวมืดนะครับพี่น้องเฮ็ดปกตรงบ่อกบเก่านะครับเฮ็ดตรงบ่อกบเก่าพี่น้องนะครับนะครับเอากบออกเรียบร้อยนะครับเมื่อเอาดินใส่พี่น้องแล้วก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวลงนะครับเนาะลงแล้วก็รดน้ำนะครับรดน้ำแล้วเอาอ่าเมล็ดนะครับเนาะเมล็ดผักหอมป้อมพี่น้องนะครับหว่านลงไปนะครับผมนะครับแล้วก็เอาเฟืองพี่น้องนี่ครับเฟืองกบอีกทีนึงนะครับปกปกอยู่เทิงนะครับเนาะแล้วก็หว่านปุ๋ยคอกพี่น้องปุ๋ยคอกแล้วมาบ่าวมืดก็รดน้ำพี่น้องนี่ครับเฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดแปลงใหม่อีกครับผมนี่เฮ็ดข้างๆเถียงบัดนี้พี่น้องนี่ครับตรงบ่อกบเก่าเดี๋ยวสิเฮ็ดเพิ่มหม้องนี้อีกนะครับสิปลูกผักชีนะครับแล้วผักชีแล้วก็หอมบัวพี่น้องนะครับปลูกต่อต่อกันเลยยังบ่ทันแล้วนี่ยังบ่ทันแล้วพี่น้องนะครับเฮ็ดแปลงผักแปลงผักชีนี่ครับเฮ็ดข้างเถียงนาพี่น้องนี่เฮ็ดข้างๆเถียงเลยครับนะครับบรรยากาศยามเช้าพี่น้องกับบ่าวมืดคือเก่านะครับอยู่กับแปลงผักคือเก่านะครับเนาะนะครับแปลงผักชีครับผมนี่เฮ็ดง่ายๆพี่น้องปลูกผักชีผักหอมปลูกไว้กินเองนะครับเนาะพี่น้องนี่แนวเขากินทุกมื้อเขาก็หว่านไปโลดพี่น้องซื้อเมล็ดสิบบาทถุงหนึ่งนะครับเนาะนะครับซื้ออันเฮ็ดแปลงผักอีกแล้วพี่น้องนะครับแปลงผักหอมนะครับเนาะปลูกผักหอมอ่าข้างๆเถียงนานะครับก็เฮ็ดง่ายๆนะดินใส่แล้วปุ๋ยคอกนะครับเนาะแล้วก็เอาเฟืองปกเทิงแล้วก็บ่าวมืดเอาปุ๋ยคอกโรยลงอีกครับผมแล้วก็รดน้ำพี่น้องนะครับตอนนี้บ่าวมืดเฮ็ดอ่าอ่ารดน้ำแล้วสามสองมื้อนะครับเนาะพี่น้องนะครับเฮ็ดเฮ็ดอันผ่านไปแล้วสองมื้อนะครับอ่ายังบ่งอกนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวมืดสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะฝักผักหอมป้อมเฮานะครับเฮ็ดแปลงบักใหญ่พี่น้องนะครับซื้อมาถุงสิบบาทหลายอยู่พี่น้องนะครับหลายอยู่ครับเฮ็ดผักหอมบ่าวมืดมื้อนี้ก็รดน้ำอีกอ่ามื้อที่สองมื้อนี้มื้อที่สองนะครับอ่าหว่านเมล็ดเมื่อวานนะครับเนาะพี่น้องเมื่อวานวันที่หยังยี่สิบห้าเนาะครับเนาะยี่สิบห้าเนาะครับเนาะอากาศเป็นเย็นๆพี่น้องนะครับเสียงเปลี่ยน <laughs> นะครับปลูกไว้กินพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งสาระแหน่พี่น้องครับ ข้างๆโอ่งนะครับบ่าวมืดปลูกข้างโอ่ง นะครับงามงามคักพี่น้องงามคักอีหลีครับผม นะครับมาเบิ่งพี่น้องยามเช้าอยู่ทุ่งนากับบ่าวมืดพี่น้อง นี่ ข้างๆโอ่งนะครับผม บ่าวมืดปลูกผักสาระแหน่ใส่ ใส่ปุ๋ยคอกงัวปุ๋ยขี้งัวนะครับปาดพี่น้องเบิ่ง นะครับ เบิ่งนี่มันไหลออกมาทางพี่พี่น้อง เราสามารถได้ไปปลูกอีกนะครับนี่ นี่ครับ นี่ก็หลาย งามพี่น้องงามคักเอาไปใส่ ใส่หยังก็ได้นะครับเนาะ <laughs> ปาดโถพี่น้อง นี่ก็ผักมันเออเริ่มออกดอกแล้วนี่ ผักแพรวผักแพรวพี่น้อง นี่ บรรยากาศยามเช้า พี่น้องนะครับอยู่ที่หน้าคือเก่า นะครับเนาะเฮ็ดผักสวนครัวนะครับเนาะ นะครับ ปลาเขาก็ยังอยู่ดอกพี่น้องนะท่านเอาขึ้นไปกินนะครับเนาะมีแต่ปลาเค็งใหญ่นะครับเนาะอยู่น้ำบ่ออยู่น้ำสระใหญ่พี่น้องนะครับผม อากาศหนาว ส่วนผักเขาก็อยู่ทางพุ่นพี่น้อง แปลงผักอยู่ทางพุ่น โอ้พี่น้องลงไปอยู่ แปลงผักอยู่ใต้พี่น้องนะครับเนาะเอาบรรยากาศยามเช้ากับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับผม นะครับบ่มีหยังหลายนะครับเนาะคลิปนี้ครับพี่น้องพาพี่น้องเลาะเบิ่ง สวนผัก อันเฮ็ดแปลงใหม่นะครับผักหอมป้อมนะครับเนาะ นะครับวันนี้บ่าวมืดก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็เอาสวัสดีพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ